บอกแล้วว่าอย่าไปเครียดกับชีวิตมากเนาะ เห็นไหมดูท่าทางดูแก่ไปหมดเลยเนี่ย ถ้าเครียดมากเปิดเว็บส้มบ้างก็ได้นะอย่าไปเครียดอย่าไปเครียด อย่าไปเครียดอย่าเครียด สวัสดีครับพบกับผม Normal Man ผู้ชายธรรมดาพาเที่ยว ถ้าพูดถึงวัดที่มีพระปรางค์กระเบื้องเคลือบ หลายหลายคนเนี่ยก็คงจะนึกถึง วัดสระเกศ ไม่ใช่ครับอันนี้ไม่ใช่ผมล้อเล่นเนาะความจริงแล้วก็คือวัดอรุณหรืออีกชื่อนึงที่คนไทยรู้จักเลยก็คือ วัดแจ้ง
Okay.
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเที่ยวกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปขึ้นเรืออยู่นะครับก็จากหอผมไปที่วัดอรุณเนี่ยก็ค่อนข้างไกลพอสมควรครับเดี๋ยวเราขึ้นเรือไปดีกว่าครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงวัดอรุณแล้วครับนี่ท่านผู้ชมดู ฝรั่งเยอะมาก เยอะจริงๆครับ ผมไปไม่ถูกเลยเนี่ย เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปเที่ยวในวัดกันเลยนะครับ นี่ ก็คนฝรั่งเยอะ นะ โอ้สะดุดตากับเทวรูปองค์นี้มากเลยเนี่ย เขาดูหน้าตาค่อนข้างแบบคร่ำเครียดอ่ะ บอกตรงนั้นว่าอย่าไปเครียดกับชีวิตมาก มีปัญหาอะไรก็ระบายได้อย่าไปเครียดเดี๋ยวดูแก่หมด ไม่น่าเล่นอ่ะพูดตรงไม่น่าทำ ท่านผู้ชมผมเข้ามาในวิหารน้อย พระเจดีย์จุฑามณีนะครับ ข้างใน มีนี่ครับแท่นพระบรรทมของ ในหลวงรัชกาลที่2เป็นไฮไลท์สำคัญเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ ตรงเป็น พระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า ไปเดี๋ยวเราไป กราบไหว้บูชาสักการะกันเลยดีกว่าครับ ผมก็เป็นคนดีนะไม่ใช่คนไม่ดี
A few moments later.
นี่ ก็ผมไปเที่ยวทั้งสองวิหารมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าสนุกดีเหมือนกันก็วิหารหนึ่งมี พระบรมสารีริกธาตุของพุทธเจ้าแล้วก็อีกวิหารหนึ่งก็มีแท่นพระบรรทมของพระเจ้าตากซึ่งเป็นสถานที่ไว้สะเดาะเคราะห์เนาะ ความจริงเนี่ยไฮไลท์สำคัญของที่นี่เลยก็คือ นี่ครับ นี่ ชื่อ โอเคได้แล้วได้มุมแล้ว ก็คือ พระปรางกระเบื้องเคลือบ ไม่ได้ไปเกี่ยวอันนั้นก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ทั่วไปอะไรเงี้ยนะ แล้วเราจะบ่นมากทำไมเนาะไม่เข้าใจจริงนะ ก็สำหรับผมว่ามันก็สวยดีเนาะ คุณว่าสวยไหมผมว่าสวยนะ นี่ สวยดีนะ นี่ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างบนเลยดีกว่าครับ อ๋อ นี่ชั้นนี้จะเป็นยักษ์เนาะ แล้วข้างบนไปก็จะเป็นลิง แล้วข้างบนไปนี่น่าจะเป็น ว่าน่าจะเป็นมนุษย์นะ คิดว่าน่าจะใช่ โอ้สวยสวยสวยงามครับสวยงาม ท่านผู้ชมคือผมมาอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาที่วัดอรุณนะครับคือหาโอกาสมาเที่ยวสักครั้งในชีวิตเนาะคือพระปรางที่เป็นกระเบื้องเคลือบเนี่ย ผมว่าน่าจะมีแห่งเดียวในประเทศไทยเนาะแล้วก็แบบมีสิ่งที่เป็นสิริมงคลหลายๆอย่าง คือไปที่อื่นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนแต่มาที่เนี่ย แน่นอน ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนก็ส่วนวันนี้ก็บ๊ายบายครับ แล้วพบกันใหม่ จุ๊บ